สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครูมิสเดลมีประสบการณ์ทำให้ครูมิสเดลนอนไม่หลับนะคะมาแชร์กันค่ะ ครูมิสเดลเจอคนคนหนึ่งนะคะ เราอยู่ในห้องสัมมนาเดียวกันนะคะ เขาต้องยืนแนะนำตัวเองเขาบอกว่าเขาตกงานนะคะ สัมมนากันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ครูมิสเดลก็หันมามองนะ ก็มีจิตสงสารค่ะ ปรารถนาว่าอยากจะช่วยเหลือในส่วนที่ช่วยได้นะคะ จนกระทั่งสัมมนาได้สิ้นสุดลงนะคะ ในขณะที่ครูมิสเดลกำลังเดินกลับที่พัก แต่ปรากฏว่าน้องเดินมาตามหลังครูนะคะ สีหน้าแบบเศร้าสร้อยมาก เหมือนแบบอยากจะมองหาว่าใครสักคนในโลกนี้ช่วยด้วยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในในความรู้สึกที่ครูมิสเดลเห็นตรงนั้นนะคะครูมิสเดลได้หยุดคุยกับน้องเขาบอกว่าน้องกำลังอยู่ในสถานะที่ลำบากใช่ไหมคะ น้องก็บอกว่าครับผมกำลังตกงานครับ ภรรยากำลังจะขอหย่าการที่ว่าจะได้สิทธิ์ลูกนะคะ ครูก็เลยจูนจิตของตัวเองกับจักรวาลนะคะว่ามีอะไรที่ครูสามารถช่วยได้นะณในเหตุการณ์นั้นนะคะ ครูก็เลยได้แนะนำน้องไปบอกว่าน้องน้องรู้ไหมว่าความทุกข์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราหนีไม่พ้นนะคะ ทุกข์นี่คือโจทย์โจทย์ที่ทำให้น้องกำลังถามกับตัวเองนะคะ ว่าเราจะหนีจากทุกข์ไปเนี่ยเราจะต้องหันหลังให้มันอย่างเดียวอะค่ะ หันหลังเพื่อที่จะเปลี่ยนมุมมองตรงข้ามกับทุกข์ก็คืออะไรคะ ความสุขใช่ไหมคะ ความสุขก็คือส่วนที่เราพึงพอใจสิ่งสิ่งที่เราได้ตามสมปรารถนานะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยเป็นลูกรักของจักรวาล จักรวาลสร้างคุณมาให้ร่างกายคุณมาแล้วนะคะ แล้วก็ให้หัวใจหนึ่งดวงเต็มๆเท่ากันทุกคนนะคะ แต่ชีวิตของเรานะคะ ที่ต้องดำเนินมากับโลก ตอนที่เราเกิดมาเป็นเด็ก เราไม่รู้ว่าสุขหรือทุกข์คืออะไรอะค่ะเมื่อสายตาเรามองเห็นสิ่งต่างๆในโลกเนี่ยค่ะ มันก็จะเริ่มเรียนรู้ค่ะ อันนี้คือความสุข อันนี้คือความทุกข์นะคะ ในเวลากี่ปีล่ะคะ ที่เราได้มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วเราก็รับมันเข้ามาค่ะอันนั้นมันก็กลายมาเป็นวิถีชีวิตของเราอะค่ะ แต่ว่าบังเอิญนะคะ ถ้าเราจะมาศึกษาดีๆ แล้วมันไม่ใช่วิถีชีวิตเดียวนะคะ ที่เราจะสามารถอยู่กับมันได้อะค่ะ ใครสมมตินะคะว่าสิ่งนั้นน่ะคือวิถีชีวิตที่ถูกต้องอะค่ะ ชีวิตที่ถูกต้องก็คือจักรวาลบอกว่าเราทำให้คุณเกิดมาหน้าที่คุณก็คือมีความสุขอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณมองเห็นมันทำให้คุณไม่มีความสุขค่ะ คุณต้องจูนใจคุณใหม่นะคะกับจักรวาล จักรวาลจ๋าและความสุขของฉันคืออะไร จักรวาลก็บอกว่าคุณมีหน้าที่ที่จะปรารถนาค่ะในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะความทุกข์มันไม่ได้เป็นเรื่องของความจริงค่ะ มันเป็นแค่ความรู้สึกของคุณเท่านั้นเอง ที่คุณไปติดยึดกับสิ่งที่อยู่ในอดีตของคุณนะคะ แต่ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เปลี่ยนมันนะคะ ให้มันเป็นแรงปรารถนา ครูมิสเดลเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เกิดมาพร้อมกับความทุกข์อะค่ะ เพราะว่าครูไม่รู้จะเกิดมาเพื่ออะไรนี่คือเป็นความทุกข์ที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะแต่ว่าครูเนี่ยขอบคุณจักรวาลที่ให้สติปัญญาของครูมาค่ะ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องแล้ว เราจะต้องเปลี่ยนนะคะจากทุกข์ให้เป็นสุข เพราะฉะนั้นคุณอย่าหลงกลกับชีวิตนะคะนะสิ่งที่คุณคู่ควรก็คือความสุขนะคะนะสิ่งใดที่มันไม่ใช่ความสุขคุณจะต้องตัดทิ้งไปค่ะ เพราะว่าโลกนี้นะคะมันคือแค่สิ่งสมมุตินะคะวันนี้คุณอาจจะกำลังมีความทุกข์มาก แต่เมื่อคุณผ่านมันไปนะคะแล้วคุณหันหลังให้ความทุกข์นั้นได้จริงๆนะคุณจะเจอความทุกข์อีกไหมคุณเจอค่ะ แต่คุณก็จะรู้วิธีการจัดการกับมันเหมือนที่ครูมิสเดลเนี่ยชอบมากเลยนะคะ เวลาครูมีปัญหานะคะ แต่ครูไม่ได้มองในเชิงที่ทุกข์แล้วครูต้องแบกอะค่ะ แต่มันกลับเป็นอาวุธสำหรับที่ครูได้คิดว่ามันมีโจทย์อย่างนี้มาให้แก้เนี่ย เราจะต้องแก้แบบไหน แก้แล้วมันต้องเกิดผลที่ดีขึ้น มันก็ทำให้ลับสมองครูมาเรื่อยๆนะคะทำให้ครูเป็นนักคิดตัวยงทำให้ครูเป็นนักสังเกตตัวยงนะคะ แล้วทำให้ครูเนี่ยมองโลกนี้นะใบเล็กนิดเดียวเพราะว่าครูคิดว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือหัวใจของเราอะค่ะ เมื่อเราเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้เราอยากจะเป็นใครก็ได้ เราอยากจะทำอะไรก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในความทุกข์ที่เพื่อนๆหรือน้องๆมีนะคะ มันแค่เล็กนิดเดียวนะคะ เราอย่าไปตีความหมายมันให้ใหญ่ค่ะ น้องเมื่อวานนี้นะคะ น้องทุกข์มาก น้องแทบจะยืนไม่อยู่ ครูก็แชร์สิ่งเหล่านี้ให้กับน้อง แล้วให้น้องกลับไปทำการบ้านด่วน คุณไปหาสมุดมาหนึ่งเล่ม คุณขีดครึ่งตรงกลางแล้วคุณเขียนข้างขวาของกระดาษว่าเป็นหน้าที่ของจักรวาล ข้างซ้ายคือหน้าที่ของคุณนะคะ หน้าที่จักรวาลอะไร ความทุกข์ทั้งหมดที่คุณมีอะค่ะ คุณสั่งเลยนะคะ สั่งจักรวาลฉันต้องการให้คุณนะจัดการปัญหาเรื่องลูกของฉันให้เรียบร้อย ฉันต้องการอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างคุณกับจักรวาลไม่ต้องอายใครนะ เขียนทั้งหมดที่มันเป็นความทุกข์ของคุณนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยนะ คุณต้องเขียนว่าวันนี้คุณต้องนอนให้หลับ หลับให้สนิท ตื่นขึ้นมาคุณต้องมีความสุข ดำรงชีวิตในสิ่งที่คุณจะต้องทำปัจจุบันเนี่ยค่ะ ทำเป็นปกตินะคะ แต่ให้มีความสุข ความสุขก็คือความสงบนะคะ แต่คุณต้องปล่อยนะคะ ปล่อยให้หลุดมือไปความทุกข์คุณนะไปอยู่กับจักรวาลนะคะ สามปีมาแล้วนะคะ ที่ครูมิสเดลเนี่ยได้มาเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดของจักรวาล แล้วใช้สูตรนี้ค่ะ ทำงานกับตัวเองค่ะ ตัวเองที่เคยคิดว่าฉันต้องแบกภาระของตัวฉันเอง อันนั้นคือหน้าที่หลัก หน้าที่รองฉันจะต้องมีหน้าที่แบกภาระของคนทั้งโลก แล้วบางทีครูมิสเดลก็ร้องไห้แล้วถ้าใครเราทำให้ฉันต้องมารับภาระตรงนี้ ทำไมฉันต้องมีภาระใจตรงนี้ แต่ว่ามันเป็นสัญชาตญาณของครูมิสเดลค่ะ ว่าครูมิสเดลแคร์ เราเองเนี่ยทำไมเราจะต้องแคร์ล่ะคะ สุดท้ายครูก็ได้คำตอบค่ะ อ๋อ เพราะว่าเราเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะช่วยเหลือผู้คน เรามีศักยภาพในการที่จะคิดเป็นแล้วก็คิดได้แล้วก็คิดถูก เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งปันนะคะ ครูจะมีความสุขอยู่คนเดียวไม่ได้ถ้าเห็นทุกคนไม่มีความสุข เพราะครูรู้ว่าสิ่งที่ครูทำได้คนอื่นๆก็ทำได้ เพราะว่าความทุกข์มันไม่ได้คู่ควรกับเราเมื่อเกิดมาใน ภายใต้แรงดึงดูดของจักรวาลนะคะ เราอยู่ในสนามแม่เหล็กค่ะ เราส่งความสุขขึ้นไปแล้วเราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเป็นเงินเป็นทอง เป็นความสวยความหล่อแฟนสวยแฟนหล่อหรืออะไรดีๆที่เราปรารถนานะคะ เพียงพอกับชีวิตไหมคะที่เกิดมาชีวิตหนึ่ง ถ้าหากว่าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะ มันมีประโยชน์กับคุณและก็เพื่อนๆหรือใครๆในโลกนี้นะคะ ช่วยกดหัวใจรัวๆให้ครูมิสเดลนะคะ เป็นกำลังใจให้ครูนะคะ ได้ลุกขึ้นมาส่งความปรารถนาดีๆ ส่งความรักแบ่งปันด้วยกันทุกคนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ